สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง สล็อต สเลิฟปี้ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่นเป็นสล็อต PG นะคะ กับเกมเกมนี้ค่ะ Bali Vacation นะคะ เป็นเกม การท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเบลก็แอบไปลองเล่นมาแล้วนะคะอ่าก็ลองเล่นมาแล้วมันก็ไม่เข้านะเออเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นอีกรอบนะคะ โดยทุน สองพัน นะคะ มันจะปังไหมแค่นั้นแหละอ่าอยากรู้นะว่าวันนี้มันจะปังไหมนะคะโอเค เดี๋ยวลองกดเข้าเกมเลยนะคะ ตัวเกมก็จะเป็นหน้านางรำนะ เออ กดเข้าไปในเกมเลยนะคะ อ่า มันเป็นเกมวันหยุดพักผ่อนของบาหลีนะคะ โอเค มีหมุนฟรีนะคะ มีซื้อ free spin ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครดังๆ มันจะเป็นตัวไหนนะคะ อ่า เด่นๆ แพงๆไหมพูดผิดนะคะ โอเค ก็จะมีเป็นนางรำยิ้มนะคะ แล้วก็เป็น ผู้หญิงบิกินี่ สถานที่ท่องเที่ยวหมวกแล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ นอกนั้นก็ตัวเหมือนปกติค่ะ แล้วก็มีไวน์แล้วก็พาสปอร์ตมั้งที่เป็นตัวหมุนฟรีนะคะ อ่าไวน์ก็จะมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ free spin นะคะ ก็ ก็ ก็มีนะ เออ เคยเล่นอยู่นะคะ เคยซื้อสองสามร้อยนี่นะคะ ไม่ได้ซื้อตัวแพงเยอะนะคะ โอเค ก็จะมีไวน์นะคะ ตัวคูณมันจะคูณเพิ่มทีละหนึ่งนะ เวลาเราแตกนะคะ เวลาเราแตกใช่ เออ พูดถูกนะคะโอเค พาสปอร์ตสามอันได้ free spin เอ้ย ได้หมุนฟรีนะคะ โอเค มาเรามาเพิ่ม bet กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวลดมาเป็น bet ละแปดบาทพอนะคะ มันจะได้หกร้อยบาทนะคะ โอเค มาหมุนกันเลยค่ะ เออ พาสปอร์ตมาแล้วสามใบนะคะ เดี๋ยวตัวที่สี่จะมาไหม อ่า ไม่มาไม่เป็นไรค่ะ ได้คูณเท่าไหร่ ได้แปดรอบ ได้หมุนฟรีแปดรอบ คูณเริ่มต้นที่หนึ่งนะคะ โอ้โห น้อยอยู่นะ แล้วก็จะในเพานะคะ ก็จะไม่มีตัวเอทคิงแหม่มอะไรนะคะ ไม่มีนะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลย โอ้โห รอบแรกก็ไม่มาซะแล้วนะคะ ไม่มาเว้ย โอ้ อ่ะ โอ้ย จะไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย อายคนอื่นนะเนี่ย อุตส่าห์มาเล่นโชว์นะ อ่ะ มาร่องกันเบิ้ง มามามา ตั้งใจเล่นละดูนะคะ โอ้ น้ำมะพร้าวไม่มาเลยเว้ย เหลือหนึ่งรอบ เอ้ย น้ำมะพร้าวมาหกลูกละ อ่า มาเท่าไหร่ แปดลูก เอ้ย โอ้โห ไม่มาเว้ย รอบนี้ได้สี่สิบสามบาทนะคะ เหลือหมุนรอบสุดท้าย โอ้โห ไม่มาจริงเลย ซื้อไปหกร้อยได้มาสี่สิบสามบาท แม่เจ้า โอ้ย มา มาซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเพิ่มเป็นเบ็ดละสิบสองบาทนะคะ เป็นเก้าร้อยนะ อ่า มาลองดูกัน เออ พาสปอร์ตมากี่อันละ เออ โอ้โห มาสี่อันนะคะ อ่า ก็ได้อยู่นะ ได้หมุนเท่าไหร่ ได้สิบครั้งนะคะ อีตัวนี้นะ อ่าเพาก็จะออกไปนะคะ อันนี้เนาะ โอ้โห เหลือเก้ารอบนะคะ มาดูมารอบนี้จะเข้าไหม เอ้ย ผู้หญิงบิกินี่ว่ะ กับวายนะคะ มาแปดตัวละ เออ สิบตัวนะคะ มาอีก ขออีก อ่า สิบสี่ละ โอเค สิบสี่คูณไปสี่นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่ รางวัลก้อนโต โอ้โห โตเลยเนี่ย สองร้อยแปด สองร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ เกมนี้แอบคล้ายคีโอพัตตานะ แล้วเบลก็ชอบนะ เบลว่ามัน มันแบบ มันลุ้นดีกว่านะคะ มันแบบเราอ่านลายไม่เก่งอะเนาะ ก็แบบเออ มันได้ โอเค มีน้ำมะพร้าวแล้วก็ไวน์แล้วก็หมวกนะคะ เออ มาแล้วไวน์ขอเข้าเรื่อยๆเลยนะคะ น้ำมะพร้าวมาอีก ต่อโชคชะตาไปอีกนะคะ เออ มะพร้าวมาสิบเอ็ดแล้วนะ หมวกเจ็ดละ สิบสี่แล้วค่ะ มะพร้าวสิบสี่แล้ว เออ สิบสี่นะคะ คูณเก้าไปเท่าไหร่ อืม แต่ไปหกร้อยแปดบาทนะคะ อ่า ตอนนี้ฟื้นคืนทุนหรือยัง ทุนแล้วคืนทุนแล้ว อีกหกรอบรอเป็นกำไรนะจ๊ะ อ่า มาไหม มาไหม เอ้ย เริ่มมาแล้วนะ บิกินี่ ผู้หญิงบิกินี่นะ ผู้หญิงเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่า เซิร์ฟบอร์ด เอ้ย สิบเอ็ดตัวละ มาละ สิบเท่าไหร่นี่ พาสปอร์ต โอ้ ตายละ มันเป็นฟรีพาสปอร์ตนะคะ อ่า เบลอาจจะอ่านผิดนะ ขออภัยด้วยนะคะ ได้ไปหกร้อยแปดสิบสี่บาท โอ้โห หันมาอีกทีพันกว่าบาทละ ได้กำไรประมาณเจ็ดร้อยแล้วนะ เอ้ย เริ่มมาว่ะ อีตัวนี้ก็แพงอยู่นะคะเพื่อนๆนะ โอ้โห หมุนไปคูณสิบสี่นะคะ กับยี่สิบแปดได้สี่ร้อยกว่าบาทจ้ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มาเหลือสามรอบสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันจะเข้าไหม เอ้ย มามาค่ะ ขออีก โอ้โห ไม่มานะคะ เหลือหนึ่งรอบ เอ้ย มาค่ะ โอ้โห หกเจ็ดตัวละ หกเก้าตัวละ หก เออ อะไรคูณสิบแปดแล้วค่ะ อ่า มาอีกเรื่อยๆ รอบนี้คาดว่าจะปังนะคะ คาดว่าสิปังได้ไหมเด้อ รอบนี้ได้จ้ะ โอเค มาอีก มาอีก โอ้โห เก้าสิบคูณยี่สิบสอง เพื่อนๆ จะไปเท่าไหร่รอบนี้ อ่า คืนทุนแล้วนะ เรานะนะ ได้ไปพันเก้านะคะ มา โอเค ซื้อไปเก้าร้อยนะคะ ได้กำไรมาประมาณสัก สามพันเอ็ด นะคะ โอ้โห ปังอยู่นะ เอ้ย รอบนี้มาได้อีกนะ รอบสุดท้ายนะคะ มาดูอีกซิจะเข้าอีกไหม โอ้โห ยี่สิบสามคูณยี่สิบสามนะ มาดูรอบนี้ได้ถึงห้าพันไหม โอ้โห รางวัลเมกะก็มาค่ะ อ่า ได้ไป สี่พันห้าร้อย นะคะ หมุนซื้อไปเก้าร้อยนะ คุ้มอยู่นะเนี่ย โอ้ ก็คุ้มอยู่นะคะ มา สี่พันห้าร้อย นั่นแหละ อ่ะ คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกว่า รอบต่อไปมันจะเข้าไหมนะ ตอนนี้ได้กำไรประมาณสัก สามพัน แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ยอมนะคะ เดี๋ยวขอเล่นอีกนะคะเพื่อนๆนะ มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเบลขอซื้อ free spin นะคะ เพิ่ม เพิ่ม bet นะคะ เป็น bet ละยี่สิบแล้วกันนะคะ อ่า กดไปแล้วเนาะ เป็นพันห้านะคะ มา โอ้โห พาสปอร์ตเข้ามาแล้วสามตัวนะคะ free sport นะ free pass นะ ใช่ปะอ่านถูกไหม free spin เออ ที่อ่านเป็นพาสปอร์ตเฉยเห็นหน้าเหมือนพาสปอร์ตนะ ก็อ่านเป็นพาสปอร์ตนะ แต่ที่จริงเป็น free spin เออ โอเค เหลือหกห้ารอบ เอาเพื่อนๆซื้อไปสองพันเนี่ย เอ้ย จะไม่มาหรอ โอ้โห แปดสิบสี่คูณสอง แม่เจ้า เสียดายอยู่นะ มาค่ะ เหลือสี่รอบนะคะ free spin มาหนึ่งตัว อ่ะ เอ้ย ไม่มาว่ะเอ้ย เหลือสองรอบเองซื้อไปหมดสองพันนะคะ โอ้โห จะกลับมาขาดทุนหรือเนี่ย โอเค มาค่ะ ทำไมเบลถึงชอบเรียกว่าพาสปอร์ตว่ามันเป็นรูปพาสปอร์ตนะเพื่อนๆที่จริงเป็น free spin เอ้ย โอเค รอบนี้คูณห้านะคะ ได้เท่าไหร่ ได้สองร้อยกว่าบาทซื้อไปสองพันนะ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม ไม่คุ้มนะคะ มา โอเค เดี๋ยวซื้ออีกนะ ซื้อไป bet ละสี่สิบเลยนะคะ เออ หมุนไปสามพันนะคะ รอบนี้ฉันจะเกลือไหม ซื้อไปสามพันเลยนะ หมดเมื่อกี้ไปเกือบห้าพันเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคมา เดี๋ยวมาลองกันค่ะ เออ ได้หมุนฟรีสิบรอบ โอเค free spin ไม่มาน่ะ โอ้ย มามามาเริ่มมาแล้วนะคะ มันเป็นตัวผู้หญิงบิกินี่นะคะ แปดแล้ว โอ้โห ได้เท่าไหร่ รอบนี้คูณแปดนะคะ ได้ห้าร้อย เอ้ย เหลือแปดรอบนะคะ หมุนได้รอบละห้าร้อยก็ work อยู่นะ โอ้โห ไม่มาค่ะ ไม่มาค่ะ ไม่มาเหลือสี่รอบ โอ้โห น้ำตาจะไหลจะได้ไหมเนี่ย เอ้ย เหลือสามรอบหมุนซื้อไปสามพันอยู่นะ เออ มามามาขอมาเถอะ สามรอบสุดท้าย โอเค เริ่มไปคูณหกแล้วนะคะ ตัวก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เอ้ย วายมาเรื่อยๆ วายมาอีกค่ะ น้ำมะพร้าวไปสิบสองละ สิบสี่ วายมาอีก สิบหกคูณสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ขอสุดปัง โอเค สามร้อยคูณสิบเอ็ดไปเท่าไหร่คะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ สามพันสาม โอ้โห สุดปังแม่ ซื้อไปสามพันนะคะ มาได้ทุนคืนแล้วนะ มาเรามาลุ้นอีกนะคะ อันนี้นะ ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดคูณแปดสิบ ได้แปดร้อยแปดสิบนะคะ โอ้โห เริ่มคุ้มแล้ว มาเราเริ่มคืนทุนแล้วนะคะ มาหมุนเหลืออีกสองรอบนะ โอ้โห เหลือรอบสุดท้ายมา ขอให้เข้าเถอะ เออ หมวกยังมาว่ะ โอเค สิบสองคูณหกสิบนะคะ เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบ โอเค ซื้อไป สามพัน รอบนี้นะจ๊ะ ได้มา ห้าพันสี่ร้อย นะ กำไร สองพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ มีเครดิตนะ ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ เออ หกพันห้าร้อย เราลงทุนไป สองพัน นะ ก็ได้มาเท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย หรือเปล่า โอ้โห สุดคุ้มมากค่ะเพื่อนๆนะ อ่ะ สุดคุ้มมากสำหรับเกมนี้นะคะ อ่า บาหลีนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองเล่นกันได้นะคะ เล่นแต่ไม่ต้องเล่นแบบเบ็ดเยอะเหมือนเบลนะคะ ลองเล่นทีละสิบทีละห้านะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวจะไปถอนเงินแล้วนะคะ ใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย